ชิงก็ที่หนึ่งรับไปห้าพัน วงล้อเฮตอนแม่ที่โอ้โหเฮตอนแจกจริงๆสองพันพันสองและหนึ่งพัน อ่ะรุ่นก๊อกมึงได้ไปเท่าไหร่นี่หาล่างนี่
เน้นเน็ตสะดุดไปเล็กน้อย
เลย
เน็ตสะดุดไปเล็กน้อย
กูก็พลาดแต่พอไม่มีเลยนะกาแฟอะไรคาปูชิโน่
มาแล้ว อ้ำหรือเปล่าอ้ำมาสิอ้ำอีกแล้ว
อ้ามอีกแล้วตามด้วยธีรเมธแซ่อึ้งบุญวัฒน์ป่าโมดสุรุพงษ์ทัพผู้ใดพุทธทรจุดเที่ยงไหลเรียงกันไป อ่านักแข่งเมื่อสักครู่รับรางวัลพุทธิเมธทีวันเอิร์ธ ประดิษฐ์สุขทรัพย์นราธิปสองห้าและก็สองเจ็ดอีกคันหนึ่งพีตาดขึ้นรับรางวัล เป็นรับรางวัลนะครับรุ่นที่แข่งไปแล้ว และแข่งแข่งมาแต่เช้าใครยังไม่ได้รับรางวัลติดต่อรับมาได้เสร็จสรรพเรียบร้อย
เอนดูโรนำรถเข้าสู่สตาร์ทด้วยเอนดูโร
เจนพัฒน์ยินกมลรีบมารับรางวัลมันมีเงินเบิ้ลด้วยจะได้ไปรับเงินกันให้เสร็จสรรพ
ช่างหมอฉีหน่อยดูโลก
อ๋อชีวัน
แหมรุ่นวันนี้ก็อึดนะขี่กันหลายรุ่นทีเดียวนะครับ แหมช่างนี่ยอม ช่างบอกสุดยอดแล้วความอึดนี่ ต้องทำเหนียวด้วยไม่ใช่ลูกโตอย่างเดียวนะ ต้องอึดด้วยนะครับเทสมาอย่างดีแน่นมากก็ไม่ไหวหลวมมากก็ไม่ดี การหลวมนิดเดียวต้องเปลี่ยนแล้วนะครับไม่งั้นแทงอาจจะเป็นรูได้ วาล์วอาจจะขาดได้ ต้องแน่นครับต้องแน่นอย่างเดียวนะครับ ติดนี่เบานิ่งเลยปึ๊บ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 เลย อ่ะยังเหมือนเดิมครับอันดับที่หนึ่งครับ เอาแล้วสองกับสามเอาแล้วเริ่มตีกันแล้ว แม่เข้าในก็ได้เปรียบในอ้อมนอกก็เสียเวลาเล็กน้อยเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เสียเวลาก็ต้องสปีดคันเร่งให้ได้นะครับ ว่าแล้วฮอนด้าเวฟนี่มันอยู่นี่กันหมด โชคหลังบางคันแน่เป็นแสนเป็นหมื่นเจ็ดหมื่น ตอนนี้ใครนำโชคมือสองมาขายมาขายผมคู่หนึ่งเนอะโชคหลังใคร
โอ้โหเสียดายอ้ำธนาวุฒิไม่มีลิปแบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
ห้าร้อย
ยังเหมือนเดิมครับตำแหน่งที่หนึ่งยังเหมือนเดิมยังไปได้สวย แล้วก็สองก็สามยังเหมือนเดิมกันอยู่นะครับ ระยะท้ายๆจะแน่นอนหรือเปล่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ปิยวัฒน์ปาโมดจะเอาด้วยปิยวัฒน์ปาโมดจะเอาครับ จะเอาแล้วเอาได้หรือเปล่าปิยวัฒน์เอาได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เข้าไปแล้ว